มาเห็นแล้วนะครับกับการจัดอันดับต้นบอนสีที่ราคาเริ่มลง เหมาะกับคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ หรือกำลังรอของถูกอยู่นะครับ จากการที่ผมชอบไปดูตามกาดหรือว่าตามเว็บไซต์เว็บเพจต่างๆนะครับ ชอบดูราคาต้นไม้ว่าตอนนี้ราคาไปถึงไหนแล้ว ก็พบว่าต้นไม้มันก็มีวัฏจักรของมันนะครับ ราคาก็มีขึ้นมีลงเป็นปกติตามหลักอุปสงค์อุปทาน หรือว่าความต้องการซื้อความต้องการขายนะครับ เมื่อมีคนต้องการซื้อนักแต่คนต้องการขายมีน้อย ราคามันก็ขึ้น แต่เมื่อใดนะครับ คนขายเริ่มมีนักสินค้าเริ่มมีนักแล้ว แต่คนซื้อลดลงหรือว่าเต่าเก่า ก็ย่อม จะมีการขายตัดราคากันเกิดขึ้นนะครับ เพื่อระบายสินค้าตัวเก่าออกไป ราคาสินค้าราคาอะไรอย่างมันก็ลงมาตามปกตินะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็ไปเจอต้นบอนสีที่มีราคาเกยแปลง แต่ณเวลานี้นะครับ ราคาก็เริ่มมีแนวโน้มที่จะลงมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นความเห็นของผมคนเดียวเนอะ หลายๆคนอาจจะยังบ่เจอราคานี้เตือนนะครับ หรือว่าหลายคนก็ยังมองเป็นราคาปกตินะครับ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลยนะครับ ต้นแรกนะครับ บอนสีจีน หรือบอนสีที่นำเข้านะครับ ที่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษหลายๆตัวนะครับ ในช่วงก่อนนี้นะครับ กระแสบอนจีนมาแฮงขนาดนะครับ มีรูปบอนจีนบอนต่างประเทศนะครับ ที่เป็นไห้เป็นตู้คอนเทนเนอร์เตรียมนำเข้ามาในประเทศเราเลยนะครับ หลายๆคนก็มองว่าเป็นการตีตลาดนะครับ ของบอนมูนี้จะทำให้บอนสีบ้านเฮาเนี่ยราคาตกลงมานะครับ หลายๆคนก็กลัวนะครับ เพราะว่าตัวเก่ามีบอนแปลงอยู่ในมือ แต่ยังบ่ได้เอาออกมาขายเตือนนะครับ หลายๆเพจก็ตื่นตัวนะครับ บอกห้ามโพสต์ขายบอนจีน บอนนอกมูนี้นะครับ อยากให้สนับสนุนบอนไทยมากกว่า นะครับ แต่สุดท้ายบอนมูนี้ก็ทะลักเข้ามาเต็มบ้านเฮาไปหมดนะครับ ในราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะครับ แต่จนแล้วจนรอดนะครับ ผ่านมาหลายเดือน ด้วยเหตุผลอะไรอย่างก็ดีนะครับ ราคาบอนสีจีน หรือบอนนอกมูนี้นะครับ ก็ไม่ได้ขยับขึ้นไปไหนเลยนะครับ มีแต่ราคาลงมาเรื่อยๆนะครับ ผมไปซื้อวันนั้นก็ได้มาต้นละร้อยนะครับ ก็ถือว่าราคาลงมาหนักแล้วนะครับ จากวันแรกที่เข้ามานะครับ อันดับที่สองนะครับ บอนสีกวนอู บอนสีกวนอูนะครับ เป็นบอนสีที่มีสีแดง มีความโดดเด่นในด้านของใบนะครับ สีของใบและก็ลักษณะของใบจะมีความสีแดงแดงแป๊ดนะครับ แดงเหมือนเลือดที่ติดบนง้าวของกวนอูนะครับ ช่วงก่อนนั้นมีคนเอามาขายตั้งแต่ราคาก็สูงอยู่นะครับ ต้นน้อยๆนะครับ ก็ราคาสามร้อย ไปถึงกอใหญ่ๆก็ราคาหลักพันนะครับ แต่เนื่องด้วยว่าบอนสีกวนอูนะครับ ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ สามารถขยายพันธุ์ได้ง่าย ผ่าอย่างใดก็ติดนะครับ หลายคนก็เอาไปผ่าแล้วออกมาเต็มบ้านเต็มเมืองตอนนี้นะครับ เลยหันมีคนเอาบอนสีชนิดนี้นะครับมาขายกันนักนักขึ้นนะครับราคาก็เลยขยับลงมานะครับคือคนปกติเริ่มจับต้องได้ละ นะครับไปการมาแต่วานี้ราคาต้นน้อยๆก็อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับไปจนถึงต้นใหญ่ก็หลายร้อยอยู่นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ราคากวนอูก็เริ่มขยับลงมาพ่องแล้วนะครับถึงแม้จะขยับบ่นักก็ถือว่าเริ่มลงมาแล้วนะครับใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของก็เล็งๆไว้ได้เลยนะครับ อันดับที่สามนะครับลูกไม้ ลูกไม้ทั้งหลายแลนะครับที่เกิดจากการเพาะเมล็ด ทั้งนี้นะครับเนื่องจากช่วงก่อนกระแสบอนสีเริ่มจะบูมขึ้นมานะครับก็มีคนนำบอนสีมาอวดมาโพสต์มาขายตามเว็บเพจต่างๆนะครับรวมทั้งมีการนำเม็ดบอนสีมาขายออกขายตัวนะครับ ซึ่งการเพาะเม็ดบอนสีนี้นะครับโอกาสที่จะได้ต้นที่เหมือนต้นป้อต้นแม่มีน้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะได้ต้นแปลกและก็แตกต่างออกไปจากต้นป้อต้นแม่นะครับ และส่วนใหญ่ไปแหมนะครับจะได้ต้นที่มี สีเขียวนะครับลายบ่ค่อยงามแต่ใดสีสันก็สู้ต้นป้อต้นแม่บ่ได้นะครับ นานๆเมินๆนะครับจะมีต้นงามๆโผล่มาสักต้น ซึ่งต้นที่ออกมาใหม่นี้นะครับก็ยังไม่มีชื่อเป็นทางการจะเรียกรวมๆว่าลูกไม้นะครับ ดังนั้นลูกไม้บอนสี ต้นที่มันออกมาบางงามหมู่นี้นะครับจึงถูกคนเอามาเลหลังขายในราคาที่ถูกนะครับตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความงามของลูกไม้นั้นนะครับ อันดับที่สี่นะครับบอนพื้นบ้านทั้งหลายนะครับ อันได้แก่นกกระทานะครับสาวน้อยปะแป้งอีเหนาไม้ป่าก้านดำแดงวัวอย่างพวกนี้นะครับราคาก็เคยพุ่งไปจนถึงหลักร้อยนะครับในช่วงฮิตกันใหม่ๆนะครับ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็เพิ่งเข้ามาในวงการบอนเนาะยังไม่มีบอนพื้นบ้านหมู่นี้ในมือเตื้อแล้วก็ บอนเทพ บอนแปลงๆตัวอื่นก็อู้มันแปลงเกินนะครับก็ยัง ซื้อมาได้นะครับก็เลยเก็บหมู่นี้ไว้ก่อนนะครับดังนั้นขอเอาไว้อวดเจ้าบ้านไว้ก่อนนะครับคือปออู้กันกับเปิ้ลหูเรื่องกับปอนะฮะ แล้วก็หลายๆคนไปซื้อชิ้นบอนแผ่แบบแปลงๆมานะครับอย่างชายชนอย่างพวกนี้ครับแต่สุดท้ายก็กลายเป็นบอนพื้นบ้านหมู่นี้ไปก็นักนะครับ แล้วก็มาวันนี้นะครับบ้านใดก็มีกันหมดแล้วราคาก็เริ่มกลับลงมาสู่พื้นบ้านเป็นปกติแล้วนะครับ หลายๆชนิดก็ราคาบ่ถึงร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าฟอร์มก่อใหญ่ๆก็ หลายร้อยก็มีนะครับดูดีๆเนอะ อันดับห้านะครับนางไหม บ่น่าเชื่อนะครับตอนนี้นางไหมราคาลงมาจากดาวอังคารแล้วนะครับ จากสมัยก่อนต้นน้อยๆนะครับจะมีราคาตั้งแต่ห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับจนถึงต้นใหญ่ๆก็หลักพัน นะครับตอนนี้ต้นน้อยกับราคาในเพจลงมาเหลือสองร้อยนะครับถ้าตามกาแถวบ้านก็ร้อยเดียวก็มีนะครับแต่มันเป็นต้นน้อยแบบ เบบีเบบีนะครับต้องเอามาอนุบาลเองแหมกำนะครับก็ถือว่าราคาวูบลงขนาดเลยนะครับสำหรับบอนป้ายตัวนี้ นะครับท่านใดยังไม่มีบอนป้ายไว้ในมือก่อนลองเล็งๆนางไหมไว้ก็ดีนะครับเก็บไว้เผื่อวันใดราคามันจะพุ่งขึ้นไปแหมนะครับ ครับสำหรับการสังเกตราคาบอนสีที่ลงมาของผมในวันนี้นะครับ ก็อ้างอิงจากในเพจต่างๆนะครับ และก็ตามกาดแถวบ้านนะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างกับของหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยและก็แวดล้อมต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ บางที่อาจจะถูก บางที่อาจจะแพง ก็ขึ้น มันก็มีความเปลี่ยนไปได้ทั้งนั้นนะครับ หลายๆตัวราคาก็อาจจะเริ่มลง แต่หลายๆตัวราคาอาจจะขยับขึ้น มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการซื้อความต้องการขายที่อูมาตั้งแต่ต้นนั้นแล้วนะครับ อย่างไรก็ดี คนสำหรับคนชอบบอนสีนะครับ เราก็มีความสุขอยู่กับการปลูกต้นไม้ในช่วงโควิดนี้นะครับ ถึงจะขึ้นจะลงอย่างใด ไผก็ห้ามเราปลูกบ่ได้นะครับ ความสุขก็อยู่ที่ตัวเราเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ